ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขอให้ เอ่อ อยู่กับลูกหลานไปนานๆค่ะ
รักคุณแม่ตลอดไปค่ะ
รักแม่นะคะ
อยากให้คุณแม่นะคะทุกๆท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ประทับใจกับกิจกรรมนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าได้รับทราบถึง story ความเป็นมาของกิจกรรมนี้ค่ะ ก็รู้สึกซาบซึ้งในความรักที่คุณหญิงเทวีมีให้กับคนในครอบครัวรวมถึงที่ทุกคนมีความรักดีๆให้กับคุณหญิงด้วยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อาหารมื้อนี้อร่อยค่ะ
รสชาติอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี
ร่วมเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครือ ซี พี และ CPF ตอกย้ำความเชื่อในคุณค่าของความกตัญญู นำเมนูพิเศษ บะหมี่เป็ดซอสทรงเครื่อง จากเชฟแคร์สูตรลับของคุณหญิงเทวีเจียรวนนท์ เมนูประจำบ้านครอบครัวเจียรวนนท์ มาส่งต่อความรัก ความผูกพัน ระหว่างแม่กับลูก ในกิจกรรมบอกรักวันแม่ บรรยากาศที่ ซี พี สีลมสุดคึกคัก คุณสุภกิจเจียรวนนท์ ประธานกรรมการ CP-CPF พร้อมด้วยคุณมาริสาเจียรวนนท์ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเชฟแคร์ส ร่วมส่งมอบความอร่อยให้กับพนักงานและประชาชน รวมถึงเปิดโอกาสให้ทุกคนได้บรรยายความรู้สึกต่างๆถึงคุณแม่ อบอวลไปด้วยความอบอุ่น เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สุขใจผู้ให้ อิ่มใจผู้รับ โดยมี ซี อี โอ ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ และคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมด้วย
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ท่านประธานสุภกิจเจียรวนนท์และคุณมริสาเจียรวนนท์เป็นผู้ริเริ่มนะครับ อยากจะส่งต่อความรักให้กับคุณแม่ในขณะเดียวกัน ก็มีโอกาสได้ระลึกถึงคุณแม่ลึกถึงความกตัญญูของลูกๆที่มีต่อแม่ด้วยเหมือนกัน บรรยากาศแล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยครับ แล้วเราอยากจะส่งผ่านความหวังดี ความรัก แล้วก็อยากจะแสดงความกตัญญูกับคุณแม่ด้วย อาหารดีๆให้คุณแม่ ผ่านแบรนด์เชฟแคร์ดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพให้กับคุณแม่ทุกคน
บะหมี่เป็ดซอสทรงเครื่อง สูตรคุณหญิงเทวีเจียรวนนท์ รังสรรค์จากวัตถุดิบหลัก เนื้อเป็ดคุณภาพจาก CPF อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุสำคัญที่ดีต่อร่างกาย ปรุงด้วยซอสกระเทียมพริกไทยเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม ราดบนเส้นบะหมี่ไข่เส้นเหนียวนุ่มหนึบกำลังดี และนำไปผ่านกระบวนการผลิตเป็นอาหารแช่แข็ง ตามมาตรฐานสากล เพื่อคงคุณค่าโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพ รักษาความสดใหม่ให้อร่อยได้ยาวนานเชฟแคร์สขอส่งมอบเมนูพิเศษผ่านเทศกาลสำคัญในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น โดยจะนำกำไรทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทุนการศึกษาสร้างอาชีพเชฟ ผ่านโครงการสานฝันปั้นเชฟ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วไทยในราคา หกสิบเก้า บาท